Let's go นะครับท่านผู้
ปรับกราฟิกเป็นส่วนใช่ปะ
เอาละกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม
ชมทั้งหลายกับกับคน
PeakplayYZ กันอีกแล้ววันนี้ไม่มีการเปิดคลิปใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะพวกเราจะไปทำอะไรไหม
ล่าเลวทานนะครับจบ
ทำอะไร
ใช่ครับไปทานติดบอกคุณกันนะครับ
เพราะว่าเนื่องจากนะครับว่า Blox Fruits เหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับ วันนี้เขาจะอัปเดตช่วงสี่ทุ่ม ซึ่งเป็นช่วงที่เราต้องไปล่าพอดี เพราะเราจะไม่มีเวลาเล่นเกมนี้ดังนั้นเราต้องรีบเล่นก่อนนะครับ
เออรีบเล่นก่อน
ไอ้ รีบเล่นผมจะไปเอาเอ่อเบ็ดตกปลาขอร้องอุ้ยอือหือ
เดี๋ยวตบหน้า
ประเทศอะไรเนี่ยประเทศอะไรประเทศอะไร
อันนี้เวียดนามเวียดนาม
เฮ้ย
นะ
ทุก
คุณช่วยเล่านิทานให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
เออขั้นเหนือนะครับมีคนเออมีมีคนขับมอเตอร์ไซค์นะครับอื้อหือตอนนี้กำลังขับไป
เออเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูบรรยายเองมามาเออมีมีคนกำลังแอบถ่าย
ปีหนึ่งเก้าเก้าศูนย์
มีคนกำลังแอบถ่ายเออเด็กผู้หญิงสองคนอยู่นะเขาเขาถ่ายไปทำไมก็ไม่รู้นะครับผม
เด็กผู้หญิงด้วยเหรอเนี่ย
สมัยนั้นแม่งมีกล้องนี่ถือว่ารวยมากแล้วนะเนี่ย
เอามากด skip ได้ดีกว่า
อ้าวไอ้ดิ <laughs> สั่งมัน
<laughs>
หูฟัง use headphone ชิบหายละ
ยูเทสโฟนด้วยนะเดี๋ยวตาย
โอ้เดี๋ยว เดี๋ยวมาแป๊บนึงเริ่มรีบเล่นเลยรีบเล่นเลย
โอ้ยเหี้ย Let's go เลยครับ วันนี้เราจะ speedrun ทั้งๆที่เราไม่รู้ข้อมูลอะไรเลยนะครับ
ส สกอนไนท์อั p เตอร์ฟอล speedrun แบบไม่รู้ไม่รู้อะไรเลย
นี่เราเล่นแค่ chapter one นะครับเนี่ย chapter one น่าจะล่อไปประมาณสี่ชั่วโมงได้เลยมั้งครับเนี่ย
ไม่เอา
อุ้ยรถตื่นมาครับคุณยายคนหนึ่ง
เออ เออเออใครวะ
น่าจะเป็นยายแล้วนะ น่าจะเป็นยายแล้วนะ
เออ
แกนี่
เออหากูบัง
เออหนุ่ม
หนุ่มน้อย
เจ้าหนุ่มเอ้ย ฉันว่านายดื่มมากเกินไปแล้วนะเราเนี่ย
เออจริงอ๋อเราต้องกดคลิกเพื่อดูซับ
ยายคิดว่าหลานควรกลับบ้านไปพักผ่อนนะ ตอนนี้ยายก็อยากกลับแล้วเนี่ย เปิดมาหลายชั่วโมงแล้วเนี่ยรอหนูตื่นเนี่ยคืนนี้ก็ระวังตัวด้วยนะหนูวันนี้อากาศไม่ค่อยดี
ช่างมัน <laughs> ครับเนื้อเรื่องเราจะไม่สนใจนะครับเราจะ
มา โอ้
เนื้อเรื่องก็ประมาณว่าเราอ่ะมามากินร้านเอ่อร้านชายสีบะหมี่เกี๊ยวที่เขาขายเหล้าด้วยนะดังนั้นเราก็ดื่มหนักไปเราต้องกลับบ้านทั้งอย่างเงี้ยแหละ
ย ใช่สี่บะหมี่เกี๊ยว
งั้นเราไปเลยน่าจะออกทางนี้นะอุ้ยอ๋อคุณโปเช่ไปแล้ว
อืมฉันว่าเออฉันน่าจะต้องกลับ
ไปทางไปทางไหนดีอะ
เออไปไปหามิสเตอร์แดนมิสเตอร์
บ้าน
ธานิน
แดนทีมแล้วก็ไปคุยกับเขาว่าแต่เขา
เนี่ย
อยู่
อยู่ไหนอ่ะ
เขาอยู่ไหนเนี่ยนี่เหรอ
ไปไม่ได้มอติดมอไซค์เอายกมอไซค์ทิ้งได้ไหมเนี่ย
ตรงนี้ไปไม่ได้อันนี้ปะนี่ไง
หึ
อ๋อน่าจะน่าจะ
ไม่ใช่อันนี้เคาะไม่ใช่
เฮ้ยสวัสดีครับ
อันนี้เคาะประตูเฉยๆเอ้ยจะจบ
สวัสดีครับโอ้ย
อุ้ย อุ้ยเชี่ย
เฮ้ยลุง พังกระจกอย่างนี้เลยเหรอ
ลุงทำไมต้อง ลุงทำไมต้องทำแบบเนี้ยมีกันเอง
โอ้ย
เฮ้ยไอ้เจ้าพวกงั่งเฮ้ยเอาแต่เรียกฉันอยู่ได้นั่นแหละ
พวก งกเฮ้ย ถามฉันอยู่ได้ตลอดเลยตลอด
เฮ้ย
อืม
ยังไงก็แล้วแต่
ยังไงก็แล้วแต่
แกเป็น
นายมาสายสินะ
คนที่จะมาพักแถวนี้สินะ
อะไรไม่รู้อะ
เออก็ได้ก็ได้ก็ได้
รู้ว่ากะดึก
งั้น
กะจบแล้ว
เหมือนพวกเราเออพวกเรากลับพวกเราทำอะไรไม่รู้อะกลับบ้านช้าเปล่าหรืออะไร
เออไม่คือเขาปิดโรงแรมแล้วไง
นี่ นี่ไงลุงเขากับลุงเขามาเออผมขอโทษนะครับที่มาสายอะ เนี่ยผมก็บอกแล้วว่าห้ามดื่มเยอะเออ
เอาแต่พี่ดื่มด้วยนะ
อ้าว <chuckles>
เปิดกุญแจแล้วไงแงะเข้าบ้านปล้นเลยไม่ใช่
<chuckles> บาร์เปิด
อ๋อคืออย่างนี้เว้ยไอ้บ้านแต่ละหลังพวกเนี้ยมันเป็นบ้านเช่าแบบที่ลุงคนเนี้ยมันในนี่เว้ยเขาเป็นผู้ดูแลอะเออ
โอ้ย กด E
เหรออยู่อพาร์ตเมนต์
แล้วเหมือนกับแล้วเหมือนกับว่าเราฝากกุญแจไว้
กด E นี่ไงเปิดไฟ เออในที่สุดก็ถึงบ้านสักที
เราจะได้นอนแล้วเฮ้ยห้องก็ใหญ่ไม่ใช่เล็ก
นี่ไงเปิดไฟ
เฮ้ย
นะ
โอ้ห้องใหญ่
อันนี้คนในคลิปปะ ผู้หญิงคนนี้คนในคลิปปะ
ฮะ เออไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
เออไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่นะแต่สีเสื้อใช่ เราเราต้องใช้เอ่อสูตรจำนวนตรรกะยะในการคำนวณนะ
เฮ้ย อันนี้เปิดได้ เอ๊ะ เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
วะ
อะไร
ฟันอะไรอะฟันอะไร
อะไรวะ
เฮ้ยมันมีพลังงานบางอย่าง
เออ เออพลังงานหาย
กล้องมันหันเอง
เราเราลืมกุญแจข้างล่างเออ
โอ้ย เปิดประตู
เออไฟเดอะดอร์คี
ไม่ได้หรอก
เปิดไฟได้ไหมเปิดไฟไม่ได้
มันเปิดได้แต่มันสว่างน้อยไป
นี่ไงเจอกุญแจ
My God ทำไมผีมันต้องมาเล็งแต่เราวะ สิ
เปิดเลย
เออวิ่งก็ไม่ได้ อะไรวะ โอ้โหเฮ้ยเพื่อนใคร
โดนบ้านตัวเอง
เอ้ยเอ้ยใครวะใครวะ
ใครวะ
คือละเค <laughs> อ่ะ
เคจี
อือฮึ
ไอ อะไรวะ
ว่าแต่เราต้องทำอะไร
อุ้ย
ไปนอนเหรอ
อะไรวะนั่นน่ะ ใครเปิดเพลงอะไรอ่ะ
ห้องนี้อะ
ใครเปิดเพลงเดดเบดแดงไว้
เฮ้ยอันนี้ผีเปล่าวะพี่อันนี้ผีปะหุ่นผีอะ
<chuckles> น่าจะไม่ใช่มั้ง
โอ้ยชิบหาย
เฮ้ยพี่กุญแจ เอ้าพี่หายอ๋ออยู่นี่
มันมีทางเชื่อมเหรอวะ
นี่คือมัน jump scare ไปไปไป
ไปดีกว่า
จำแกอือ
ไปไหนวะต้องไปไหน
เฮ้ย
ผมว่ามันต้องมีการแบบทุบทุบไม้นั้นเพื่อเปิดไฟเอ้ยเปิดไฟแน่เลยไฟฟ้ามันลัดวงจร
มันมีห้องอื่นอยู่วะ
มีเคาะมีไอ้นี่ด้วยอ่ะ
เฮ้ย ผมเจอแชลง
เจอแฉลง
อาจจะงัดไม้ได้งัดไม้ได้
ตรงนี้ ตรงนี้ปะห้องตรงนี้ปะ
งัดไม้งัดไม้ที่ช็อตปะ
เอองัดไม้ได้ตรงนั้น
เออถอยไปหน่อยหยิบไม่ได้
กดคลิกนะ
แล้วเราต้องซ่อมปะเนี่ย ฟิก
เฮ้ยพี่เอามือล้วงเข้าไปทำไมอะ
อ๋อนี่นี่เกมไอ ไอ Dead by Daylight นี่หว่า
อื ม เกมเทไปเลยอืม นี่ครับเออเราเปลี่ยนจากเกมเกมผีกลายเป็นเกม
การ การรูปแบบชอบชัดเจน
Big Simulator พาพี่ขึ้นไปกัน
กลับไปอพาร์ตเมนต์เลยอันนี้น่าจะเป็นห้องใต้ดินปะ
เอออาจจะโอ้ย <chuckles> เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเหี้ยจำสเกร์ โอ้ผมว่าแล้วไอ้ไอ้หุ่นตัวนั้นอ่ะไอ้หุ่นตัวนั้นอ่ะมันเป็นแน่ๆอ่าไม่ทันละ
เฮ้ย เฮ้ย เออ
เฮ้ยเราเราท้องเราปวดหัว
เออ เอ้ย
กูมองไป
ปวดหัวว่ะ
เราเมาเออเออ
เอ้ย เออใครก็ได้เอาพาราให้กูที
เอ้า
อะไรวะกูโดนเกียร์ปะเนี่ย มันมีบางอย่างไม่ถูกต้องเมื่อกี้อ่านไม่ทัน ล็อก
เออ
อ่ะล็อก
เดอะดอร์ล็อกประตูหลังล็อกประตูหลัง
ไป
ล็อกประตูหลังโอเค
ประตูหลังไหน ประตูหลังไหนวะ
เออประตูหลังตรงเนี้ย ตรงนี้ป่ะเนี่ย
ปิดประตูทุกบานเลย ไม่ประตูนั้นเปล่าประตูนั้นน่ะประตูทางที่เรามา
เออ เออประตูเนี้ย
จำสแกร์
ไหนไหนไหนบอกพวกเราอยากเล่น speedrun ไง
มันไม่ speedrun เที่ยว มันน่ากลัว
นั้นเรารีบเลยผีมาก็ช่างแม่งกูจะรีบ รีบอยากไปเล่น เรวทานสำคัญกว่า
ไม่มันนานตรงบทพูด
<laughs>
มันนานตรงบทพูดอ่ะ
อ๋อต้องปิดไฟด้วยเหรอ อุ้ย
นี่ปิดประตูนี้เปล่าปิดประตูนี้เปล่า
เอ้ย
ปิดประตูนี้เปล่าแบ็คดอร์เนี่ย
เสียงอะไรวะ อุ้ย
เออ เฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยปิดประตูแล้วปิดประตู
อะไรเนี่ย
อ๋อนี่ข่าวนี่ข่าว
เฮ้ยกดย่องได้ดิ <chuckles>
ปิดประตูได้ปะไม่ได้
ไม่ได้พี่ ขาวเลยปะ
เขาบอกว่ามันมีแบบไอ้รูปปั้นปริศนาอะไรพวกนี้อยู่ด้วย
ไม่มันมันมีไอ้คนหัวคนตัวสูงอยู่อะ อะไรไม่รู้อะ
เฮ้ยนี่มันห้องใต้ดินเราบ้านเราเลยนี่หว่า
ใส่ Slenderman
จริงเหรอ
โอ้เหี้ยหน้าเขาแล้ว
โอ้ยเชียนหายอะ เอ ไอแน่นอน
ลองนอน
<chuckles>
ข่าวเขียนว่าอะไรวะ
กูไม่รู้เดี๋ยวค่อยใส่ซับ
โปรด
โปรด
เหี้ย
ทีหลัง
ระวังด้วยอะไรไม่รู้โอ้ยพี่ทำไมหน้าหน้าพวกเราแดงอ๋อไม่
ข่าวด่วน เพราะว่าเราเขิน
ไม่จอแดงมันจอแดงเฉย
กินมะเขือเทศไป เออผีมาแจ้ง
ๆผีมาปุ้ม
อ้าวภาพตัดเลย <chuckles>
กูว่าลดเสียงดีกว่ารู้สึกว่าเสียงดังไป
เร็ว
อืมอืมจำสแกร์ขนาดนั้นไม่เป็นไรหรอกมั้ง
อ่าพระจันทร์มันช่างสวยจริงๆโอ้
เร็ว
อ๋ออันนี้
ภาพตัด
เราขี่รถอะไรมาเนี่ย
รถอะไร
รถรุ่นปู่รุ่นย่า
จี ที อาร์
นี่ไงที่ที่พวกเราต้องเข้าไป
ทำไมหน้าจอระเบิดอย่างนี้วะเนี่ย
ใช่ไหม
เบลอมากเลยวะ
หน้าจอเบลอจัง
กูเมากูเมาอ่ะ
เมาเหรอที่เรายังเมาคาขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย
เออสำรวจสำรวจอุ้ย
เชียร์ไม่ได้เลย
โอ้ยเรียกแม่เลยเหรอ
นี่ก็นี่ไม่ไม่ไม่มอมเมียไม่เขียนไม่มอมเมีย
เดี๋ยวนี่เดี๋ยว เดี๋ยวอันนี้พัดไม่ใช่เหรอเมื่อกี้นี้
นะ
ไอ้พัดไม่ใช่เหรอ
เหรอ
ฮะไอ้พัด
ใช่
ใช่เหรอเออใครวะ
เอาเลยไหม
นี่พวกนายสองคนน่าจะเออล้อกันเล่นแน่เลย
ผมไม่สนไม่แคร์แล้ว
ห้องน้ำมีอะไร
ห้องน้ำ
ห้องน้ำกูโดนเล่นแน่ห้องน้ำอ่ะ
เบอร์จังวะ
เออ เอ้
ไม่เรา
ต้องมอง
ยกลิ่นที่นี่มันเฮ้ยกุญแจผมเจอกุญแจด้วย
เมาอยู่หรือเปล่า
ไม่เกี่ยวเว้ยมันผ่านมาหลายวัน
เก็บไม่ได้อะ
วันแล้วมั้ง
เฮ้ยทุกคนกูเจออันนี้ด้วยอะ
เมาหลายวัน
เมาทั้งคนในเกมเมาทั้งคนในชีวิตจริงเออเฮ้ยมึงใครนะฮะมึงใครฮะ
เฮ้ยโอ้ย
อะไรวะ ไม่เราเราเมาหลอนประสาทหรือเปล่า
ทิ้งผีเจน
เฮ้ยเปิด
เออเมาอะ
เปิดประตูยังไงวะ
เปิดได้ปะ
ไม่มีของเฮียเอ้ย
เนี่ย
มีไม่มีเมาเมาเมาเปิดเปิดประตูดิ
เนี่ยเอ้ยทุกคนมากด E ได้
ชิบหายฮาร์ดเลด
ใครก็ได้ได้ยินเปล่า
เฮ้ยมีคนขอความไม่ช่วยเหลือ
ช่วยด้วยช่วย
ช่วยด้วย
ช่วยด้วย
ด้วย
ช่วยด้วย
ช่วยกูอ่ะ
ช่วยกูช่วยกูด้วย
ฟรีไทม์อะไรวะแม่ง What is lucky heat
ฉันฉันฉันรู้สึกกลัว
ได้โปรด
รู้สึกกลัวฉัน
อ้าว <laughs> อันนี้นอกเรื่องอันนี้นอกเรื่องอันนี้นอกเรื่อง
<laughs>
เฮ้ยกด E ได้ทุกคน
เฮ้ยกด E
เออได้เหรอ
เอา
เขาบอกให้ไฟโคบา
โอเคพวกไปหาไปหาโคบากัน
นี่ไฟโคบา
ที่งัด
เพื่อช่วย
ที่งัดที่งัด
ช่วยช่วยคนคนนี้ใครก็ไม่รู้
ผมว่าน่าจะเป็นผีอ่ะ
ผี เออผี
มึงจะไปช่วยทำไมวะ
คุณหลอกดาวฮะ
คุณหลอกดาว
อยู่ด้านนอกเหรอด้านนอกก็ออกไม่ได้
อยู่ตรงเชลฟ์เปล่า
เฮ้ยนี่นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่อยู่เนี่ยอยู่อยู่เลยเลยมาเลยมาตลอดเลย
เชลฟ์ไปเลยไปเลยนี่นี่ตรงนี้
ไป
ห้อง
พวกเรามาปลดปล่อยกัน
เรามาปลดปล่อยผีกันนะครับไม่ใช่คนนะครับ
งัดงัดให้หมดชิบหายเร็วเร็วไปทานสำคัญก่อน
เดินทางสำคัญกว่ารีบๆจบไปมึงผีก็ออกมาดิโอ้ยมีตุ้มมี
กด E
กูเป็นกู
ขอบคุณ
ปืน
เป็นพี่ยักษ์วันนี้กูเป็นยักษ์
ขอบคุณมากขอบคุณที่ปล่อยฉันออกมา
ขอบคุณมากขอบคุณสำหรับที่ปล่อยฉัน
ฉันไม่รู้ว่า จะขอบคุณนายยังไงดี
ฉันจะ
นายนี่เป็นคนดีจริงๆเลย
มันเป็นเด็กที่น่ารัก
โอเค
ทำไม่เคยมาจากที่นี่เลย
โอเคมันเป็นผู้หญิงผมว่าใช่นะ
ซาวาโกะ
พี่ว่าใช่ไหม
เออ
ซาดาโกะผู้หญิงในคลิปไง
ซาดาโกะโอ้
ไม่ดีนี่ผีเวียดนาม เป็นเฮียอะไรเนาะชื่อมึงขำเฮียอะไรผี
โอ
เฮ้ยหนีปะ
้ให้
หนีไปไหนอะ
ให้ทุกคนหา flashlight หา flashlight เลยทุกคน
flashlight อะไรอะ
เนี่ย น่าจะอยู่ในกล่องนี้ เออเอ้ยจำกุญแจนั่นเลยไหมกุญแจที่เราไปเจออะเอออันนั้นแหละ
กุญแจไหน
กุญแจในห้องน้ำหญิงอะพี่
อ๋อใช่ใช่ เฮ้ยแต่ไม่มันอยู่แถวแถวเชลหรือเปล่า
รอรอมันไปก่อน ต้องมีคนนึงรออะ
เดี๋ยวกูรอเอง
พอดไป
โอเคพอดไป
พอดผู้เสียสละ
นางผีชั่ว
ไปกันพี่
Let's go let's go อ่ะ มันไล่กูไม่ปันอยู่ห้องน้ำแล้วพี่ กูขอโทษเผื่อ
เออ
<laughs>
เออ
ไอ้พอสหาเร็วไอ้พอสหามันอยู่ห้องน้ำอยู่
เออ
สำรวจสำรวจ เผื่อ flashlight อาจจะอยู่ที่เดียวกับโคบา
โอ้ยไอ้วันเลย
เดี๋ยว
มาไล่วิวันเหรอ
อ่า
เอ้ยเกือบไปแล้ว
ตามมาห้ารอบ อ๋อ my god
อ๋อมันมีมันมี jump scare Bright ให้เราตาบอดด้วยเหรอ
ฮะ ทำไมกูหา
ไม่เมื่อกี้อะผมผมหนีมันมาแล้วก็รีบเข้า safe zone อ่ะ ผมรอให้พี่ผมรอให้ผมรอให้ผมรอให้
มันตามใคร
พี่จัดการเลยหาด่วนหาด่วน
อ๋อแสดงเอ้ยหรือว่าอย่าบอกนะว่ากุญแจกุญแจเอามาเปิดกล่องแล้วเอาแล้วมันกล่องมันมีไฟฉายเปล่าวะ
โอ้ย
เออใช่ในเอากุญแจไงพี่เอากุญแจ
พี่ผมว่าไปแป๊บนึง
เอาแจคุณ เอากุญแจมาเปิดกล่องแล้วกล่องมีไฟฉายเดี๋ยวกูเออ
มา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 
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
สวยสวยสวย
กูเชื่ออย่างนั้น ใช่ไหม นี่ไงว่าละ
เออ
เอา
กด R กด R
กด R ช่วยแม่งมันสว่างแบบสว่างหน้าด้าน
สว่างแบบเบลอๆอะ แล้วเราไงต่อเปิดไฟฉายใส่หน้ามันเหรอ
เออ ไม่รอก่อน you can now use chat อ่ะฮะไม่รอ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 เคสก่อน ทำอะไรให้ทำอะไร
หนึ่ง
โอ้ยตัด
cutting เอ่อ แก๊ส cutting สอง
ตัด
one by one เบะการ์ด
อ๋อต้องต้องทุบกระจกปะต้องทุบกระจกหาอุปกรณ์
ไอสัตว์ภาษาเวียดนาม อ่านไม่ออก
โอ้
แล้วก็จะไปรู้ไหมเนี่ย
กูจะบ้าตาย
เออเนี่ย search หาเสื้อเหรอ อ๋อ
นี่ไง
ไม่อะไรวะตรงกลางอะไรตรงกลางคืออะไร
อ๋อไอเสื้อ
หา
มันน่าจะ
นั่นน่ะ
ชิ้นส่วน
มีอุปกรณ์
ไอเสื้อไอเสื้อตรงนั้นน่ะ
หาเสื้อผ้าชิ้นชิ้นเสื้อ
แป๊บนึงมันมา
ใครก็ได้ใครก็ได้ล่อคนหนึ่งมึงล่อไปห้องน้ำเลยอะ
ถ้าเกิด ไม่ถ้าเกิดว่าตายแล้วยังมีไฟไฟฉายอยู่ปะ
มีมี
มีมีมี
ผมล่อแล้วผมล่อแล้วผมล่อแล้ว
โอ้โหโอ้โห
เออ
เดี๋ยวผมรอให้
เราต้องเลาะเอ้ยเดี๋ยวก่อนเราต้องทำอะไรต้องทำตรงเสื้อผ้าใช่ไหม
โอ้โหมันต้องโอ้โหช้าจัดเลย
มันต้องมันต้องไปทำตรงกลางใช่ไหมตรงตรงกลางใช่ไหม
เอาไงใครใครก็ได้ล่อไปล่อมันไปห้องน้ำหน่อย
พ่อมันไปห้องน้ำพ่อมันไปห้องน้ำ
มาห้องน้ำแล้วมาห้องน้ำแล้ว
เออ
เร็วเร็วเร็ว
เออ
มายังไม่ได้ไหนวะ
เฮ้ยเหมือนเราเอาแล้วเหมือนเราเอาแล้วเออใช่
อ๋ออ๋อ
เอาก็พอแล้วมันเอาก็พอแล้ว
เอาอะไรวะ
ต่อต่อไปเอาเศษกระจกเหรอ
เสียงกระจก ตรงไหนอะ
อยู่ไหนวะ ตรงกลางเปล่าวะ
ตรงไหนวะ
เฮ้ยนี่ไงมันเห็นเรืองแสงอยู่ผมเห็นอยู่ตรงเชลฟ์ลองมองตรงเชลฟ์ดูมันมันมีเรืองแสงอยู่
ไหนวะ
ใช่ไหม ลองมองแล้วเรืองแสงอะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วต้องปิดไฟ เอาไงดีใครก็ได้รอดดิ
ใช่เหรอ ไม่เปิดไฟก็เห็นนะเดี๋ยวกูล่อเอง เปิดตาแล้ว แล้วกู อยู่ไหนวะ
อยู่ในห้องน้ำอะ
เออเออ
เออ
เออโอ้โหโดนตายทุกคนเลยตาย
เออ triple kill triple kill
เอางี้เอางี้เอางี้
คิว
รอไปห้องน้ำรอรอไปห้องน้ำรอไปห้องน้ำพี่เริ่ม เดี๋ยวผมดู
triple kill ครับ
เดี๋ยวดูชิ้นส่วนให้ว่าอยู่ทางไหน เดี๋ยวมาละ เออเหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วมันจะหันหน้าจอทำไมวะ
มันอยู่ไหนอะ
แล้วไปไหนวะ ได้แล้วปะ
ผมได้มาแล้วทำไงต่อ
โอเคมันตามผม เฮ้ยมันเข้าห้องน้ำไม่ได้เฉย
อะไรวะ
What the hell ไปไป รอไป
ไปเลยไปเลย
รอไปห้องน้ำอะ
รอไปห้องน้ำเลย
ห้องน้ำ
โอ้มันเห็นกูมันเห็นกู
มันดูใครวะ
โอ้ยกู
มึงมึงล่อความสนใจดิ
โอ้ย
พี่จ๋าพี่มาแล้วจ้าอ้า
เฮ้ ย
อ้า เร็ว ห่วยอ้า
อ๋อต้องการซอง ต้องการแข็งแรงมากกว่านี้
คือเฮียอะไรอ่ะ
สรุปก็คือต้องเอาของมาทุบพวกเนี้ยตามพวกเนี้ย
อ๋อ ต้องเอาประแจ
เร็วๆมันจะครึ่งแล้ว
ประแจ
เวทเฮีย
กูล่อให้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 
นะ อะไรอะไรคือเวทวะ อะไรคือเวท
ประแจประแจประแจ
กูล่อแล้วกูล่อแล้วกูล่อแล้ว
ปัจแจ ได้ก่อนอ๋อฮะ โอ้ shit <laughs> เดี๋ยวนะอ่า
มันอยู่ไหนอะ
ปัจแจปัจแจอยู่ไหนวะ
มันอยู่ตรงที่เราซ่อนเลยมันอยู่ตรงที่เราซ่อนเลย
ชิบหาย อุ้ย
ใช่เหรอไหนวะ ที่เราซ่อน
เอามึงไม่เห็นเหรอตอนนั้นอ่ะมึงไม่เห็นกูโชว์เหรอ
ปะปะปัจแจเฮียแล้วไม่เห็น แป๊บนึงดีแป๊บนึงรอตรงไหนวะตรง exit หรือว่า
ได้แล้วได้แล้วไม่แต่ใครล่อหน่อยเพราะผมต้องเปิด
รอ เปิดอะไร เปิดตรงไหน
โอ้ยได้
ดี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  มันต้องทุบหลายรอบ
อะไรวะ เฮ้ยอะไรกันชิบหายละ
โคบา
อะไรอะ
โอ้คอบานเดิมเลย
โคบา
อีกแล้วเหรอ มาเดี๋ยวรอฮะ อยู่ไหนวะ
ให้ให้
เดี๋ยวกูล่อมาตรงทาง
ให้ท็อปไปให้ทับ
แล้วมึงจะล่อมาทางนี้ทำไม
เร็ว
มึงเร็วๆให้กูแล้วมึงไปล่อตรงนู้นทำไม
ๆเอา
มาเร็ว
โอ้ jump scare ยาว
มึงวิ่ง วิ่งมึงวิ่งอ้อมไงวิ่งอ้อมเอา แต่บอ เฮ้ยอะไรวะ เออ เดี๋ยวอะไรอีกวะ โอ้โหไอ้สัตว์อีกแล้วค้อนเอ้ยเออ
ๆโอ้โห hammer
เฮ้ยผมรอดรอดได้ไงวะ
ขอตรงนู้น
รอห้องรอห้องน้ำ
ไปดีกว่า
เดี๋ยว ไปรอเถอะ
พีคล่อหน่อยพีคล่อหน่อย ผมต้องไปหยิบค้อน
เดี๋ยวรอให้
ล่อให้มากเลยช่วยได้ดีจริง
เร็ว
<laughs> โอ้
ได้ของยัง
ดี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 
ได้ของยัง
ได้แล้วได้แล้ว
กดตรงไหนวะค้อนโอเค
ไม่ได้บร
มันต้องการอะไรอีก
เดี๋ยวเลย ขอเอ้ยขวานห้องน้ำ
อืมห้องน้ำ
ขวาน
ห้องน้ำ
ชาย
ห้องน้ำชาย
ห้องน้ำชาย
เออ
แล้วรอไปห้องน้ำทำไมเนี่ย
กูจะไปเอา
กูรอแล้วกูรอให้แล้วกูรอให้แล้ว
โอ้ my god
โอ้ช้อยสุดท้ายยากสุดแล้ว
เจอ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 ทุกคนรอให้หน่อย
ได้ได้ได้มาเดี๋ยวพี่ต้อง
มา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 กูรอให้อยู่กูรอให้อยู่
อ้า เออ
รอให้อะไรวะ
ไม่นะคุณพีคุณพีถ้าเกิดตายก็ ใหม่นะ
ทุกคนทุกคนทุกคนเออ
ไม่ต้องไปทุกคนอะอะไรตายวะ
ตายเหรอ
รอด
ไม่ตายไม่ตาย
ไม่ตายไม่ตายรอพอง
อ๋อพี่ ตีสองครั้งนะตีสองครั้งเดี๋ยวผมไม่นี่ให้
เออ
รอไปตรง
รอหน่อยเลย
รออ้อมไปรอ อ้อมโอ้โหโอเคเอ้า
เอา
ต้องไปเอาใหม่วะนะ
ลองดิต้องไปเอาใหม่ดิ
เอางี้เดี๋ยวผมรอให้ไม่ต้องพี่ต้องพี่ต้องทิ้งจังหวะก่อนเดี๋ยวรอให้มันวิ่งอ้อมวิ่งตามเออวิ่งผมนะเดี๋ยวผมวิ่งตามไป
โอ้ยหายแล้ว
ได้
เอาใหม่ไป เดี๋ยวผมไปวิ่งอ้อมให้
มาเจ้าผีผมเริ่มหมดความอดทนแล้ว
วิ่งอ้อมให้
ไปเลยไปเลย
ผมไปผมเอาไป
เอ้ยพีคไอ้ทิกก่อนเราเราเราซ่อนในตู้ได้ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อย่าเพิ่งออกมาจากห้องน้ำนะอย่าเพิ่งออกมานะ
เราซ่อนในตู้ได้ปะ
ไม่อยู่ไหนอะ
มันกำลังไปหาพี่แต่ว่าอย่าเพิ่งนะผมกำลังล่อ
พี่ลองเข้าลองเข้าตู้ดิ
ผมรอแล้วผมรอแล้วผมรอแล้ว
โอ้ยมันก็วิ่งช้าเนาะโอ้ยรอทำไมรออะไรรออะไรฮะอันนี้รอเหรอฮะอันนี้รอเห
เข้า
เฮ้ยผีกูอยู่ตูดมึง
รอ
เออ กูช่วยแล้วพี่
ได้ แป๊บนึงมันมันมาตรงประตู
มาเข้าห้องน้ำอยู่
ไหนอะ
กูรอแล้วกูรอแล้วกูรอแล้ว กูรออยู่กูรออยู่
โอเคทุกคนออก ออกไปกัน
ในที่สุด
ในที่สุดทุกคน เออ เอย
ก็พูดอะไรวะเนี่ย พวกเรามีชีวิตแล้วเหรอเนี่ย
พวกเขารอดออกมาจากที่นั่นแล้วเหรอเนี่ย ฉันต้องการ
เออกับ
หา shelter
โอ้ยเหี้ยพูดเร็วชิบหาย
อ่าทะเลาะกันแล้วทะเลาะกันแล้วทะเลาะกันแล้ว
อ่ะต้องวิ่งอีกเหรอ เอาทะเลาะกันแล้ว
ไอ้คนนึงก็จะไปโรงพยาบาลไอ้คนนึงก็อยากกลับบ้าน ท่าน ท่าน ท่าน
มันเกือบฆ่าพวกเราเลยนะ
เดี๋ยวข้าพวกเราเลยนะเลย
เออฉัน
ฉัน พอแล้วฉันขอลาออก นี่มัน <chuckles> เกิดการทะเลาะกันเกิดขึ้น
ฉันจะไม่กลับมาที่นี่อีก และนี่เป็นสิ่งสุดท้ายที่ฉัน
แต่ถ้าเกิดพวกเขาไม่ได้กลับมา
ไม่
มาอีกอะ เชื่อฉัน ไปโรงพยาบาลกัน แล้วพวกเราก็แล้วพวกเราก็ไปหาที่ safety ต่อ ฉันไม่รู้หรอกนะ นั่นไม่ใช่มนุษย์แล้ว
อ๋อเหมือนดีลกันว่าอะไรนะเออ เหมือนเขาดีลกันว่าเออลองไปอีกรอบนึงดูเดี๋ยวแลกกับว่าให้พาไปโรงพยาบาลเลยอะ
ไป ไม่ไม่ไม่อันนี้จะไปโรงพยาบาลต่อพี่ไปล่าที่โรงพยาบาลต่อ
โอเค let's go เดี๋ยวยังไม่จบอีกเหรอ
โอ้ย ยังไม่จบอีกเหรอ
ฮะ
เฮ้ยทุกคนกูเห็นแสงสว่าง
รัชไปเลยน่าจะเป็น ดี พี ต่อไปแล้ว
ฉัน เห็นเออฉันได้ยินเสียงเออแสง
แสง
โอ้มันจ้าเหลือเกิน
ดี
จ้าแค่เนี้ยแหละเหตุการณ์แค่ตอนนี้
เออ เออ
ที่ตัว วิ่งลิฟต์ลง
<chuckles>
ก็เดี๋ยวผมจะมาสรุปฉากนี้ให้ฟังครับ เพราะว่าเออฉากนี้ค่อนข้างใช้เวลานานแล้วก็ อาจจะคนส่วนใหญ่อาจจะไม่เข้าใจ ผมก็เลยต้องมาสรุปแบบนี้ครับ โดย ฉากนี้นั้นจะเกี่ยวกับ ที่ พวกเราในอดีตนั้นโดนเหมือนโดนทิ้งมั้งอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช่ตัวพวกเราเปล่า แต่ใน cutscene นั้นจะมีตัวเราอยู่ที่นั่งร้องไห้อยู่ แล้วเหมือนกับหลังจากนั้นอ่ะเขาก็จะบ่นเรื่องชีวิตอะไรก็ไม่รู้เกี่ยวกับตัวเราอะไรก็ไม่รู้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> ขนาดผมยังงงเลยก็สำหรับใครที่รู้ฉากเกี่ยวกับฉากนี้ก็สามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปผมได้นะครับเผื่อจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับฉากนี้
อื้อหือ
ที่จะหวังว่าสักวันจะมีใครสักคนต้องการ
ว้าวน่ากลัวจังเลยทีนี้
ว้าว เป็นการ jump scare ที่ดีจริง
แล้วอะไรขึ้นเนี่ย
อะไรวะ
ๆโอเคเค
Favorite Challenge
จบแล้วทุกคน
เครดิตเรา จบแล้ว
จบแล้
<gasps>
วก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยสำหรับนี้ผมก็ไปแล้วบายขอไปตีเวทานดีกว่าสวัสดีครับ
ไปแล้วครับ ไปหา บ๊ายบายครับ
บาย
จีจีครับผม
<chuckles>